สวัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับหมากย่อส่วนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งกระดานกันเลยนะครับผม อ่าตั้งเสร็จแล้วเปิดเลยนะครับ อ่าก็เปิดขึ้นไปอย่างนี้นะครับผมอ่า แล้วก็ เดินนะครับตอนนี้นะครับเสมอแพ้ตอนนี้ก็เสมอแพ้แล้วก็ตอนนี้แพ้นะครับผม เรามาดูเสมอแพ้ก่อนนะครับผมเราก็ขึ้นไปนี่เลยนะครับผม เขาก็เดินได้สามทางนะครับก็คือเสมอ แล้วก็แพ้นะครับแล้วก็แพ้นะครับผมอ่า แล้วก็ อ่ามาดูเสมอกันนะครับผม เดินขึ้นไปตานี้นะครับตรงนี้เขาก็เดินได้อีกสามทางเช่นกันนะครับผม ก็คือทางนี้เสมอ ทางนี้เสมอนะครับแล้วก็ทางนี้เสมอนะครับผม เรามาดูทางนี้ก่อนนะครับผมขึ้นไปขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เขาจะขึ้นได้สองทางนะครับก็คือทางนี้นะครับเสมอเหมือนกันทางนี้ก็เสมอเหมือนกันนะครับผมจะเดินคนละแบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงนะครับผม อ่าอุดเข้ามาเราขึ้นนี่เลยนะครับ อ่านะครับกินกินนะครับผม มาตานี้นะครับเราทิ้งร่มไปเลยนะครับผม ทิ้งร่มไปปึ๊บ ปึ๊บนะครับนี่เขาก็ต่อสองเข้ามานะครับ ก็สุดท้ายก็เสมอกันนะครับ อ่าต่ออย่างนี้เลยนะครับจะกินไปตกไหนก็เสมอนะครับผมอ่า ปึ๊บ ปึ๊บนะครับอ่า ก็เดินขึ้นไปนะครับผม ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็เสมอกันไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแยกอื่นกันต่อนะครับ อ่ากลับมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมมาเมื่อกี้เดินตอนนี้ ทีนี้เรามาดูเดินทางนี้นะครับที่บอกเสมอนะครับผมอ่าแล้วก็ขึ้นไปนะครับผม อ่าแต่จะจะเดินคนละแบบนะครับผม ก็เบียดขึ้นไปนะครับผมนี่นะครับผมอ่าแล้วก็เบียดเข้าไปอีกทีนึงนะครับ อ่านะครับแล้วก็ขึ้นตัวนี้ไปต่อนะครับเกมไปต่อเข้าฮอตนะครับผม นี่นะครับต่อเข้าไปปุ๊บนะครับ เขาก็จะมาเข้าฮอตเหมือนกันนะครับ ต่างคนต่างเข้านะครับผมอ่าเข้าหมายเลขสองไปเลยนะครับผม กลับมาเสร็จปุ๊บจับกินเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ฮอตกินนะครับผม อ่าถอยหลังฮอตมาสุดนะครับผมปุ๊บนี่นะครับ แล้วก็กินฮอตคืนนะครับผม อ่าเดินขึ้นไปอีกทีนึงนะครับ อ่า ถ้าเขาปล่อยให้เราต่อเราจะได้เปรียบนะครับ ส่วนตรงนี้เราอย่าไปต่อสองนะครับ ต่อสองเราเสียเปรียบนะครับผม อ่าเดินอย่างนี้เลยนะครับผม อ่าอุดเข้าไปนะครับผม กินเหมือนกันนะครับผมก็เสมอกันไปนะครับผมไปดูแยกอื่นกันต่อนะครับ โอเค น่ามาตอนนี้นะครับผม เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เดินตอนนี้เสมอนะครับอ่าทีนี้เรามาดูตอนนี้เสมอกันเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ขึ้นนี่เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับเขาจะเดินได้อยู่สองทางนะครับก็เนี่ยนะครับหนึ่งห้าหรือ หกเก้านะครับอ่าเรามาดูหนึ่งห้าก่อนนะครับผม เสมอทั้งคู่นะครับ อ่ากินเข้าไปนะครับผม มาตอนนี้นะครับ ตรงนี้ขึ้นไปนี่เลยนะครับ ถ้าใครเคยเล่นหมากมาตรฐานนะครับเคยหัดเล่นหมากมาตรฐานจะจำง่ายนะครับผมอ่า ตรงนี้ทางแยกมันเยอะอาจจะจำยากนิดนึงนะครับผมนะเดินขึ้นไปนะครับเดินขึ้นไป แล้วก็ขึ้นตอนนี้นะครับผม อ่านะครับ ตรงนี้อย่าแทรกกินนะครับไปอย่างนี้ดีกว่านะครับผมไปอย่างนี้เลยนะครับ ไปปุ๊บนะครับ อ่านะครับก็จะกินสองนะครับเราก็ให้กินตัวเดียวนะครับผม อ่านะครับแล้วก็ไปเข้าฮอตนะครับผม ก็เหลือห้าตัวเท่ากันเหมือนเดิมนะครับผม เออไม่สิเราเหลือหกเนาะ อ่า เข้ามานี่นะครับผมอ่ามานี่เราเข้าฮอตไปนะครับ เราก็ต่อตัวนี้นะครับผมอ่าต่อตัวนี้เราก็เดินไปเข้าฮอตนะครับผม อ่าแล้วก็ เดินมานี่ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็หาจังหวะอยู่นะครับหาจังหวะ นะครับอ่าเขาต่อทิ้งก่อนเลยนะครับผมปุ๊บนี่ เหลือสี่เท่านะครับ เราเข้าฮอตเป็นสองนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากถ้าเกิดว่าใครตัดฮอตออกตัวหนึ่งก็เสมอเลยนะครับผม หลอกล่อก่อนนะครับหลอกล่อไปปุ๊บนี่ จับกินเลยนะครับจับกินฮอตนี่แหละปุ๊บนี่นะครับ หลบ ปุ๊บนะหลบ หลบเรามาตานี้นะครับ เขาขึ้นมานะครับ ขึ้นไปเหมือนกันนะครับผม เข้ามาตอนนี้นะครับเราขึ้นเบี้ยไปอีกนะครับ จับกินแล้วอุดนะครับผมถ้าเกิดว่าจับกินนะครับ เขาก็ไม่กล้าต่อนะครับผมอุดไปเลยนะครับอย่างนี้อุดไปเลย อุดเสร็จปุ๊บเขาต้องต่อแน่ละนะครับผม ต่อต่อมาปุ๊บเราก็เปิดฮอตมากินเลยนะครับผม ก็เสมอกันไปนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูแยกอื่นกันต่อนะครับผม ครับก็มาตอนนี้นะครับเสมอนะครับเมื่อกี้เดินหนึ่งห้านะครับเสมอทีนี้มาดูหกเก้านะครับหกเก้าก็เสมอเหมือนกันนะครับผม ก็เดินขึ้นไปตอนนี้เลยนะครับผม แล้วก็ขึ้นนี่นะครับ อ่าเขาให้กินนะครับ กินก็กินกันนะครับผมปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็มาตานี้นะครับ เราก็ขึ้นตูดไปนะครับผมนะขึ้นไปปึ๊บนะครับ ก็อุดไว้ก่อนนะครับผมทำอะไรไม่ได้ก็อุดไว้ก่อนนะครับ เบียดเข้าไปเลยนะครับผม นะนะครับผมเขาก็ต่อนะครับ ต่อแล้วก็กินปึ๊บนะครับ ตรงนี้เราก็ไปเข้าฮอตเลยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับผมก็เข้าฮอตไป นะครับ อ่า โอเค ก็เอาฮอตมาสามเบ็ดก่อนนะครับผมเขาจับตูดเบี้ยแน่นอนนะครับผม นี่ ต่อทิ้งไปปึ๊บนะครับ เข้ามาปุ๊บเราก็มาดักไว้นะครับตรงนี้เราได้เปรียบอยู่นะครับผมได้เปรียบอยู่ปุ๊บนะครับ ไปนี่นะครับผมนะ ไปนี่นะครับเราก็เตรียมต่อนะครับเตรียมต่อ อ่านะครับผม ตรงนี้ก็สิบสาม สิบเจ็ดนะครับเขาเดินสิบสาม สิบเจ็ดก็เสมอเลยนะครับ ครับก็กลับมาตานี้นะครับผมเมื่อกี้เดินนะครับตานี้เสมอนะครับ ก็ยังมีอีกทางหนึ่งก็คือทางนี้นะครับเสมอเช่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน เราขึ้นนี่นะครับเขาก็จะเดินได้อยู่นะครับก็ตัวนี้เสมอนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เสมอนะครับผม โอเคเรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับผมตรงนี้เราขึ้นนี่ก่อนนะครับผมอ่าไม่งั้นเขาเจาะสองแน่นอนนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปนี่เลยนะครับ อ่ากินนะครับผม กินมานะครับแล้วก็กินกลับไปนะครับผม โอเคแล้วก็เดินไปนะครับ นี่ ก็ต่อทิ้งนะครับต่อทิ้งตรงนี้เราก็ขึ้นตูดออกไปตรงนี้นะครับผมเขาก็ต่ออีกนะครับผม ต่ออีกปุ๊บ ตรงนี้เราตัดทิ้งไปเลยนะครับผม ตัดปัญหาไปเลยนะครับ อ่านะครับเขาก็มาตานี้เราก็ไปตานี้นะครับผมมาอีกแล้วก็ต่อนะครับผม ก็สุดท้ายก็กินคนละตัวก็เสมอกันไปนะครับผม ตรงนี้ก็เดินหลบแม่เขาเบียดนะครับผมเนี่ยหลบไปแล้วก็ไปเข้ากินนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับ ก็คนละตัวก็เสมอกันไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูแยกอื่นกันต่อนะครับผม มานะครับกลับมาตานี้นะครับผม อ่าเมื่อกี้เดินตานี้นะครับผม ทีนี้มาดูเดินตานี้บ้างนะครับตานี้ก็เสมอนะครับผม มานี่นะครับเราขึ้นนี่เลยนะครับผม โอเคตรงนี้เขาจะเดินได้สองทางนะครับผมก็คือทางนี้นะครับแล้วก็ทางนี้เสมอเหมือนกันนะครับผม เรามาดูทางนี้ก่อนนะครับผมอ่า มีแยกให้เลือกเยอะนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ อ่า ให้กิน ปึ๊บนะครับ แล้วก็ให้กินอีกทีหนึ่งนะครับผม กินกินนะครับกินแล้วก็กินกลับนี้นะครับผมนะ เขาเดินมานี่นะครับเราต่อทิ้งเลยนะครับผมปึ๊บ หน้านะครับผม อ่านะครับเดินมานะครับผมตรงนี้ไม่ต้องแทรกนะครับไม่ต้องแทรก ถ้าแทรกไปเราก็เสียเปรียบนะครับผมเพราะเบี้ยจะมากักตัวเองนะครับต่อไปอย่างนี้ดีกว่านะครับผม แล้วก็ไปเข้าฮอตนะครับผม เข้าฮอตนะครับอ่าเราเข้าตานี้หมายเลขสามนะครับผม เขาก็จะหาทางกินฟรีนะครับผม เราก็มาตานี้นะครับผม มาตานี้เราก็มานี่เลยสิบเจ็ดนะครับหลอกล่อให้เขาจับกินนะครับ ถ้าเขาจับกินเราก็ จะนะเลยนะครับผม โดยเดินยี่สิบหกไปยี่สิบสามนะครับผมนะครับก็ชนะง่ายๆนะครับ แต่เขารู้ทันไม่จับกินนะครับเขามาต่ออย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วค่อยจับกินทีหลังนะครับ อย่างนี้นะครับอ่า อย่างนี้ก็ถึงจะเสมอนะครับผม อ่า กินไปนะครับก็เสมอกันไปนะครับผม จับไม่ทันนะครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันนะครับกับหมากย่อส่วนนะครับผมสวัสดีครับผม